นำเพิ่นเด้อจ้าเด้อนี่ มื้อนี้ออกมาวัดทำบุญนำเพิ่นแหน่นี่มาวัดนี่เพิ่นสิมาใส่บาตรนำเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแปดค่ำวันพระน้อย แต่ก็อยากมาทำบุญนำเพิ่นบ่ได้มาทำบุญดอกเพราะว่าต้องไปทำมาหากินไปหาขายของอยู่ตลาดหาขายลอตเตอรี่มื้อนี้ขายแล้วมื้อวานนี้เลยมื้อนี้เลยมา มาทำบุญใส่บาตรนำมาพร้อมกับคุณป้า
มีคนถูกบ่
กะสิถูกตั่วก็ขายได้หมดซุใบเลยแถมเลขสามโตสองโตก็มีเดะคุณป้าเลาก็มาใส่บาตรแต่เช้าเลยมาก่อนหมู่เดะนี่คนนี้ก่อนหมู่เลยมาแต่เช้าเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วก็มาแล้วว่า
น่ะ
มานำเพิ่น
เอ๊ะสิอยู่เฮ็ดหยัง
เป็นคนที่สองมาสู่ศีลเลยบ่พี่นาง
มาสู่ศีลว่าเราบ่ได้ขาดจักเทื่อ
เออดีตั่วทำบุญมาใส่บาตรสุศีลเลยบุญกุศลอยู่อยู่ดีมีแรงอย่างน้อยๆก็มีบุญแหละ
อืม
คนแต่กี้เนาะ
เออ
คันได้ทำบุญแหน่แล้วมีบุญอีหลีครอบครัวก็
มีแรง
อยู่ดีมีแรงมีความสุขได้คนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็สิว่าจั่งซั้นตั้งแต่กี้เนาะอยู่ ป.สาม ป.สี่น่ะเรานั่นไปใส่บาตรเดะสู่สู่ศีลเลยก่อนสิไปโรงเรียนก็ต้องไปใส่บาตรแม่ให้ไปใส่บาตรได้ไปทำบุญดู๋อยู่บ้านโนนสันนั่นทำบุญดู๋จนว่าจนว่าใหญ่มาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแหละมาหลังๆนี่แหละเฒ่ามานี่แหละได้ไปหาเงินหาหยังแล้วก็ขาดเขินแหน่ก็ใส่อยู่อยู่ตลาดก็ได้ใส่นำเพิ่นอยู่แต่ก็บ่ถึงขั้นว่ามาซุมื้อนะพี่นาง
อืม
เป็นหยังบุญได้อยู่ก็อยู่ดีมีแรงหากินหาอยากก็พอได้กินได้ใช้ได้สอยบ่อัตคัดนะก็ถือว่าเป็นจั่งบุญคือกันเดะแต่ว่าเป็นจั่งบุญเจ้าของได้เฮ็ดเฮ็ดบุญมาก่อนเนาะพี่นางเนาะ
อยู่ดีมีแรง มันบ่ได้ขาดบ่เขินมันก็พอได้ใช้
มันบ่ขาดบ่สูญใดคนมีบุญน่ะแม่นบ่อ้าวว่าแม่นบ่
แม่นแม่นอยู่
อ้าวเลาก็แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ค่อยปานใดเดะแม่นบ่เดี๋ยวนี้เข้าวัดสุขศีลเลยเลาต้องมาวัดมาหยังปฏิบัติตนรักษาศีลโอ๊ยมันก็ดีขึ้นเดะ
ครับ มันก็ มันก็สบายใจนะเฒ่าแม่ผู้ใหญ่มันสบายใจได้มื้อใดเฮาบ่ขาดมาคุมื้อเฮากลับไปบ้านมันสบายใจมันโล่ง
แม่น แม่นอยู่ทำบุญมันดีแม่นอยู่
มันดีกว่าที่บ่มา มื้อคันบ่ได้มาจั่งซี้
บ่ได้มาก็
มันเป็นหลงเหลงหลงเหลงจั่ง
มันเป็นจั่งใดดอก
เออแม่นจ้ะแม่นๆเออ
หันหน้าเข้าเรือนก็จั่งใดจั่งใดอยู่
บ่อยู่เรือนก็คือกันคันบ่ได้ใส่บาตรก็จักมันเป็นจั่งใด
มันคือจั่งหลงลืมอิหยังสักอย่างแม่นบ่
เออ
อืมแม่นๆจั่งซั้นแหละเราปฏิบัติถูกปฏิบัติดีแล้วมันก็ดีแหละจิตใจก็สงบ
มันเป็นจั่งใดดอก
พี่น้องลูกหลานก็คือจั่งเขานับถือ
แม่นจั่งซั้นติ
เขาเชื่อในคำเว้าคำจา
แม่นอยู่พู้นพู้นคุณยายเลาก็มาคือกันพู้นคนที่สี่มาแล้วพู้นคุณยายนวลของเรา
เอาแต่อันเพื่อที่แล้วบ่ได้มาง่ายดอก เออบ่ได้ไปไหนดอก
คุณยายนวลของเราเพิ่นมา
มานี่จากเนา
มานี่จ้ะคุณยายขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยนี่
เฮ็ดแล้วก็จักสิอยู่เฮ็ดหยัง
คุณยาย คุณยายเดี๋ยวนี้อายุเท่าใดแล้วน้อคุณยายคุณยายนวลเรานี่
ฮะ อัน
เก้าสิ สิบ เก้าสิบห้าแล้วบ่
บ่ถึงดอกคุณยายมณียังเก้าสิบสี่แม่นบ่
แปดสิบห้า
โอ้นั่นแปดแปดสิบห้า
เฮาถึงแล้ว
เออแปดสิบห้าเนาะ
<coughs> แปดสิบห้า
พู้นเลาก็มาวัดซุมื้อซุศีลของเพิ่นนี่ทีนี้
บ่ถูกต้อง
เออ
คนผู้มั่งคั่งในหมู่บ้านเด้อนี่ค่ะ
โอ้ย
นี่มั่งคั่งกว่าหมู่ตั้งแต่สมัยใดสมัยใดแหละทำบุญมาตลอดเลยเลา ตั้งแต่หนุ่มหนุ่มน้อยน้อย
ทางไหนปุ๋ยไว้เน่าความมันอยู่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องผู้มาก่อนมาเฮ็ดบุญมื้อนี้มาใส่บาตรนี่ได้มีโอกาสได้มาใส่บาตรนำเพิ่นก็เลยได้ถ่ายคลิปคนเฒ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกลูก
ที่มา ปฏิบัติธรรมทำบุญให้ทานอยู่นี่แหละในวัด
เออจำมาเฮีย
วัดบ้านขาคีบนะคะเด้
มาใช้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
อ นี่หมู่เพิ่นมานะ ทันได้บ่ทันได้อันนั้นข้าวดอกบ่ทันได้ใส่หมู่เพิ่นมาก่อนเนาะพี่นางเนาะ
อืม
กับข้าวกับน้ำทันได้เอาออกดอกเพราะเพิ่นบ่ทันมา
เพิ่นบ่ทันได้เปิดบาตร
อืม
<coughs> เฮ็ดแล้วก็สิ
มาถึงเพิ่นก็ไหว้พระ
นั่งอยู่จั่งใด
<laughs> มาจั่งซี้ก็ดีคือกันแหละโอ้ยดีว่าเราว่าเราสิไปนั่งเรือนยายมณีก่อนเราจั่งสิมาคิดได้ว่าเราสิมาคุยกับพระอาจารย์สวงเราก็เลยมามาพ้อพี่นางพอดี
<laughs>
พี่นางมานั่งท่าอยู่พอดี
หมอผี
นั่งคุยกับเพิ่นเพิ่นจักหน่อย โต๊ะเก้าอี้ไม้เพิ่นก็เฮ็ดมาอย่างงามซื้อมาอย่างงาม
เจลูกโตโอยเจน้ำโตโอย
มาเด้อพู้นมานั่งทางพี้คุณยาย นั่งจั่งซั้นบ่ได้ดอกอายุ อะหลายแล้วแล้วอยากสิ <laughs> ลุกยาก <laughs> ลุกยากย่างยาก
อันสุดท้ายเราบ่ได้
บ่
บ่ทันได้ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ดอกคุณยายมานั่งก่อนให้หมู่เพิ่นมาหลังเพิ่นบ่ทันมาอยู่เดี๋ยวสิข้าวสิเย็น มานั่งพี้ก่อน นี่จ้ะมานั่งนั่งนั่ง
อืมนั่งมันนี่ก็ได้เนาะ
บ่แม่นพี้ติตัวนั้นเป็นโต๊ะเดะค่ะไว้วางของ
อยากแล้วนั่งได้เรื่อย
บ่บ่ได้นี่ก็
ก็มันบ่ทันมีของเนาะ
โอ๊ยคุณยายคุณยายคุณยายสินั่งคุณยายสินั่งโต๊ะวางของจ้ะนี่โซฟาค่ะคุณยายนี่นั่งโซฟา
บัดนี้มาปุ๊บบัดเจ็บเอวก็เอาลงนี่สิ
<laughs> เอาเลยบ่ค่ะโอ๊ยคุณยายตลกเด้อค่ะคุณยายตลก
เอาเลย
<laughs> สินั่งโซฟาจั่งใดนั่งโซฟาแหมบ่ได้นั่งโต๊ะอันนี้โต๊ะวางของ วางพวกปิ่นตงปิ่นโตก็ได้หรือขัน อิหยังของใช้ต่างต่างนี่ล่ะค่ะที่ถือมานี่แหละวางได้ อืม
ของชายน่ะน่าลาอุ่น อืม ชายมาเท่าน้ำแน่น่ะลูก
โอ้ยลูกหลายเทื่อ
เออ
ก็ลูกดอกคนมาเดี๋ยวเพิ่นก็ทายาวเลยหวา บ่ยากดอกค่อยเฮ็ดเอา
น้ำน้ำทงย่างนั่นแหละ
อือ เพิ่นแพ็กน้ำที่เพิ่นมาเอามาบริจาค บ้านบ่ใหญ่ดอกบ้านนี้
เออนี่ไม่
บ้านสี่สิบโอ้ได้หกสิบเจ็ดสิบหลังคาเรือน
ว่าแม่คุยว่าจะอื่นคือเงียบเนาะว่าแม่
ก็มาแหน่บ่มาแหน่
บัดเออเอิ้นชัวจอยว่าไปรุ่นเหรอ
จ้ะ
<laughs> ไปยังตัวตื่น
เขามาแต่
บัดนี้พี่นางผู้ใดพาพี่นางมา ผู้ใดเอารถมาส่ง
จอย
โอ้ จอยมาส่ง
จอยเขามาแต่กรีดยางพาแม่ไปแม่ว่า
โอ้เออๆมี
อยู่ก็นั่งอยู่ซื่อๆเนาะ
อืม แม่น อยู่ก็นั่งซื่อซื่อแหล้ว สิได้เฮ็ดหยังก็นั่งตั่ว ก็นั่ง
หาหมู่ก็บ่เห็นมามาซั่นตั่ว
<chuckles> ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า
ถามตา
ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า
ตา เห็นไหม